เผยข่าวลือ ASUS ปิดแผนก Zenfone แล้ว เรือธงไซซ์กระทัดรัดไม่ได้ไปต่อ ทาง ASUS ได้พัฒนาสมาร์ทโฟนซีรีส์ Zenfone มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นที่เน้นสเปคจัดเต็มนวัตกรรมกล้องหมุนได้ จนมาถึงล่าสุดกับแนวทางเรือธงไซซ์กระทัดรัดใน Zenfone 9 และ Zenfone 10 แต่ล่าสุดครับก็ดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้เห็นซีรีส์นี้ต่อไปแล้วครับ จากรายงานของสื่อในไต้หวันระบุว่า ASUS กำลังดำเนินการปรับโครงสร้างภายในใหม่ และจะมีการปิดบางแผนกลง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแผนก Zenfone ที่ว่ากันว่าถูกปิดไปแล้วเรียบร้อยครับ ส่วนพนักงานของแผนกนี้จะถูกย้ายไปฝั่ง ROG Phone และอื่นๆแทนครับ นั่นอาจหมายความว่า Zenfone 10 เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นสุดท้ายภายใต้แบรนด์ Zenfone แล้วครับ ทางนี้ข้อมูลที่ว่านี้ยังไม่ได้รับการยืนยันจากทาง ASUS โดยตรงนะครับ แต่หากถ้าเป็นจริงก็น่าเสียดายนะครับที่ผู้ใช้ไม่ได้รับประสบการณ์เรือธงไซส์เล็กจาก ASUS อีกต่อไปครับ ถึงแม้ว่าฝั่ง ROG Phone จะยังอยู่ก็ตามครับ เพราะอย่างที่ทราบกันว่า 2 ซีรีส์ระหว่าง Zenfone กับ ROG Phone แตกต่างกันอย่างชัดเจนในเรื่องกลุ่มเป้าหมายนั่นนะครับ